มาครับผม มาทานไก่ย่างวิเชียร แล้วก็ส้มตำปูปลาร้าครับผม ไก่ย่างหนึ่งตัวเต็มเต็ม กินกับข้าวเหนียวครับผม นี่ครับ ไก่ย่างวิเชียรครับผม แต่ตอนนี้อยู่ที่ชลบุรีเอ้ยอยู่ที่แปดริ้วครับผม กลิ่นปลาร้าน่ารับประทานมากเลยครับผม กลิ่นหอมเตะจมูก แล้วก็กลิ่นเครื่องเทศของไก่ย่าง วิเชียรบุรี มาทานด้วยกันครับผม
เราคุยกันแล้วนะ นะเราคุยกันแล้ว ก็บอกว่าพอรับที่เป็นเนี่ยเขาก็ประสานที่ห้าห้า ที่สองที่สองก็หน้าตามเป็นเกียรติ ที่มีเป็นจะลงฟ้อง ที่ถ่ายหนังมาตั้งแต่ปีของขาดภาคหนึ่งภาคสองได้ร้อยห้าสิบล้าน เสียงเช่นสนทรกับทีมภาคหนึ่งภาคสองไปถามพี่หม่ำพี่หม่ำถามผมว่าเรตติ้งพี่เป็นยังไง น่าจะให้ว่าเล่น ว่าโทรมาหาพี่ไม่ต้องมามีอะไรที่กองก็ได้ เราก็ตกลงกันแล้ว budget ค่าขนมค่าน้ำมันน้ำมันเราก็ตกลงกันแล้วว่าราคาเท่านั้นเท่านั้น เอาไอ้ซองมาเล่น ไอ้ซองมันคืออะไรไอ้ซอง
ต้องมาเล่นนะ
มันก็ยูทูบเบอร์มันคือคนบ้ากาม รู้กับเพื่อนมันเหรอไอ้ซองอ่ะ มันอยากกับเมียมันมาเอา ไอ้จงมาเป็นเมีย มันมีกี่เมียมันพบได้ที่ไหนไอ้ซองอ่ะ มันบ้ากาม
หายกันอีกแล้ว
มหาสมปองก็แบบบ้ามีแผล เออ คนสิกูมามันเป็นบ้าเป็นบอลใช่ไหมล่ะ ที่บอกตรงเลยว่ามันต้องมีคุณ
ยาวอ่ะยาวลูกหยี
เรื่องนี้นะ
ยาวหรอ
ที่ไม่เล่นไม่เป็นไรที่ไม่ได้เสียใจ
เงา
เออเงา
มีคุณธรรมหน่อย
แค่
ที่บอกไว้
เออแต่เล่นคิด
เราคุยกันแล้ว
ในคอนเทนต์จะหาไอ้ วัดโจสาวน้อยเป็นมันแพงมาให้เล่นหนัง บัดไปแล้วเขาว่าเขาปิดกองแล้ว อ้าว ไหนบอก ให้กูมาเล่นโจแล้วมึงไปเอาไอ้ซองดูฮีมาเทียบกับกูไอ้ซองมาเล่น ไอ้ซองมันหน้าตาดีตรงไหน <laughs> เลยมาเสียซอง
คอนเทนต์หมดเลย
ฮะ
คอนเทนต์
โอ้โหว่าคอนเทนต์หรือเรื่องจริงน่ามาเสียอีกมาจมอยู่มา
คือว่าโทรมาหาพี่ไม่ต้องให้พี่ไปที่กองก็ได้
ก็หน้าตาคล้ายๆกันนะซ่องไงซ่องของคนละล้วนเรียก
ผมก็รู้แล้วกันเนาะ
เอาไอ้ซองมาเล่น ไอ้ซองมันคืออะไรไอ้ซอง ฮะ มันก็ยูทูบเบอร์เป็นคนบ้ากาม รู้กับเพื่อนมันเหรอไอ้ซองอ่ะ มันกากับเมียมันมาเอา เอามาเป็นเมีย มีกี่ปีมันคบได้ที่ไหนไอ้ซองอ่ะ มันบ้ากามคบไม่ได้มันสมปอง
เที่ยมันก็มาเว้าให้คนมา
ติดตาม
เออมาติดตามมาเบิ่งซื้อมันได้ยอดเออสร้างกระแสได้ยอดไง โอ้ยตัดแน่อะไรก็ตัดบอกขาด
ไอ้คนยังไง เอาอยู่บ่
หืม เอาเดี๋ยวเอาเหลือแล้ว ตั้งไว้อีกอ่ะ
กินบ่เบิด
มันเหมือนกับแบ่งกัน อ๋ออร่อย
ถ้านายจ้างขอลดเงินเดือนลดตำแหน่งแล้วเราไม่ยินยอมเขาเลิกจ้างหรือบีบบังคับ